กับเพิ่นเนาะมี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นคอมเมนต์ว่าอย่าลืมอุทัยเด้อเพิ่นว่าเนาะเป็นหมู่คู่กันเพิ่นว่าพี่น้องอย่าลืมแบบเชิญเพิ่นมาเด้อว่าพี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้ลืมเด้อพี่น้องเนาะบ่ได้ลืมพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนเลือกได้พี่น้องเพราะว่าอันนี้บ่ฮู้จัก <laughs> เพิ่นเคยเฮ็ดน่ะ
ตัวหางยาวตัวสั้นอะไรเห็นได้มันดองอึด
อืม ใบตองยามนี่แบบมันเป็นยามแล้งเนี่ยเนาะมันเลยบ่ค่อยมี
มันบ่โป่งนี่เห็นบ่ได้เฮือนนี่ก็บ่ได้โป่งหามันบ่งาม
แม่นเลย โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ้อมื้อนี้กะตอนเจ็ดโมงแหละพี่น้องเนาะมาหาเพื่อนอุทัยเพื่อนพี่น้องไอ้เพิ่นโทรหาตอนเช้าเนาะเพิ่นโทรหาว่าอัน เพราะว่าตอนแรกก็เว้าเรื่องอันเวียกนี่แหละพี่น้องกับเพิ่นเนาะมี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นคอมเมนต์ว่าอย่าลืมอุทัยเด้อเพิ่นว่าเนาะเป็นหมู่คู่กันเพิ่นว่าพี่น้องอย่าลืมแบบเชิญเพิ่นมาเด้อว่าพี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้ลืมเด้อพี่น้องเนาะบ่ได้ลืมพี่น้องเอ้ยเป็นหมู่กันคือเก่าเนาะแล้วก็บอกเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะตั้งแต่เริ่มงานเลยพี่น้องเพราะว่า อ่าให้เพิ่นเฮ็ดพาขวัญให้เนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดพาขวัญเป็นกับน้าบ่าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็เลยเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์พี่น้องเพิ่นโทรหาอันพาไปซื้อดอกไม้กับอันใบตอง อ่าอาจจะเอาใบตองก่อนเพราะว่าเอาดอกไม้มามันสิเหี่ยวหั้นนะพี่น้องเนาะโดย ก็เลยอันได้ไปซื้อมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เลยเพิ่นอาจจะเตรียมไว้ก่อน เพราะว่ามันก็แบบซองอันผ้าขวัญพี่น้องผ้าขวัญใหญ่เนาะโดยก็เลยต้องได้เฮ็ดเนิ่นๆเพราะว่าเฮ็ดช้าแล้วมันสิบ่ทันหั้นนะเผื่อไปหาใบตอง ใบตองก็อืดอืดพี่น้องยามนี้บ่ค่อยมีแล้วเนาะ เฮ้อบ่ได้มาโดนเลยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ก็เลยได้เข้ามาเนาะ อาบน้ำอิหยังแล้วแล้วก็นุ่งเครื่องแล้วก็มาเลยพี่น้องยังบ่ได้กินข้าวเช้าเนาะสิไปเบิ่งใบตองอยู่ตลาดใหญ่เด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ หายากยากใบตองช่วงนี้เนาะแบบ มันเป็นหน้าแล้งพี่น้องมันบ่มีแบบแถวเตาถ่านก็ซอยเบิดหั้นนะปกติน่ะสิงาม เพราะว่าน้ำมันแห้งแล้วใบตองก็สิบ่งามหั้นนะ โดยเพิ่นโทรหาก็เลยมาพี่น้องเว้ากันทุกมื้อเนาะว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบ่าวเพิ่นก็แชตหาว่า สิให้อันไปซื้อเองบ่หรือสิไปเบิ่งหั้นนะเพิ่นก็คาเวียกแหน่เราก็เลยว่าเออสิไปเบิ่งกับอุทัยเด้อว่ะ แชตหาอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดบัตรเชิญใส่เพิ่นอยู่พี่น้องเนาะก็ เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหาหลายท่านหั้นนะแต่ก็อัน อ้ายบ่ได้ถามอ้ายพะมีเนาะจักเอามาให้หรือยังพี่น้องถ้าว่าบ่ได้มาให้ก็น้องราตรีสิเอามาให้เองเนาะ โดยได้ยินเสียงงัวควายหลายหลายพี่น้องแถวนี้เพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ มื้อนี้ก็ได้ ถ้าเพิ่นนุ่งเครื่องเพิ่นว่ายังนุ่งเครื่องน้องราตรีมาฮอดแล้วโทรหาเพิ่นก็เลยเปิดคลิปถ่าพี่น้องเอ้ย โดย ว่าสิเข้าไปแต่ก็พาวไปพี่น้องเอ้ยเนาะพาวไปก็เลยนั่งท่าเพิ่นอยู่นี่ โดยมื้อนี้ก็มีเวียกแหละพี่น้องบ่ได้มีเวียกก็บ่ได้ค่อยได้เข้ามาหากันนอกจากแบบแชตหากันหั้นนะพี่น้องในโทรศัพท์ซื่อๆนอกจากสิมีเวียก เอฟ ซี เพิ่นถามหาหลายหลายเนาะว่า มาเยี่ยมยามอุทัยหน่อยเด้อเพิ่นว่าพี่น้องดนๆแล้วบ่ได้มาหั้นนะแต่ดนแล้วว่ะ โดยก็เลยได้เข้ามาพี่น้องมื้อนี้ ท่าอุทัยเพิ่นก่อนเนาะ เปิดภาพมากับพี่น้องบรรยากาศ ตอนสวยๆเนาะ อยู่ในห่มม่วงพี่น้อง <laughs> สีเฮือนเพิ่นก็ยังสวยงามคือเก่าเนาะบ่ได้มาดนแล้วก็ ตั้งแต่พ่อตู้เพิ่นเสียหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หาก็ได้มา มักม่วงก็ดกดก อาจจะยังนุ่งเครื่องบ่แล้ว อืม สีเฮือนเพิ่นนี่ยังงามคือเก่าเลยเนาะพี่น้อง อันส่ำนี้แหละสีเฮือนน้องราตรีทางในก็สีห้องนอนหั้นนะแบบนี้เลยเพิ่นสิเอิ้นสีทะเลบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ <laughs> เอิ้นบ่เป็นแหละพี่น้องเอ้ย อืม ยังนุ่งเครื่องหมดแล้วบ่ เข้ามาในแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> แม่เฒ่าก็ปัดเฮือนอยู่เนาะอันนี้คิดว่าเพิ่นบ่อยู่ได้สิเงียบๆว่ะ
นี่ไปนะ
เงียบอยู่เนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
มา
ลูก แม่เจ็บหัวเข่าแล้วพี่เอ้ย
<laughs> เจ็บหัวเข่าบ่ว่าเป็นเจ็บหัวเข่ายังปัดเฮือนอยู่เนาะ
เออ
อืมมะม่วงก็หลายๆคือแถวพุ่นคือกันเนาะ ขายบ่
บ่นางมาเห็ดอันนั้นแหละเห็ดหมูเห็ดหมูผ่านนั่นแหละ
กิน เออเฮ็ดมะม่วงแผ่นเนาะ
มันทำบ่พอจะได้เห็ดและนั่งแล้วก็ลุกบ่ได้
อืม หลายเลยพี่น้องมะม่วงกระซอได้นี่ คักแล้วนี่เนาะอุทัยสบายดีเด้อ อืม เตรียมเครื่องพี่น้องไอ้นุ่งเครื่องเพิ่นก็ได้ <laughs> พอดีมาอันเช้าๆหน่อยๆหนึ่งเนาะ
เอาโอ้ย
อ้าว ร้านเพิ่นไปไสแล้วซะ
เอานี่แล้วนะเป็นลูกบ่พอแม่เขาแล้วปู่ย่าเขาแล้วลูกเอ้ยเลี้ยงบ่ได้แล้วเมื่อย
เอ อ เพิ่นไปแล้วเนาะคิดว่าอยู่ <laughs> อย่าพอบ่เห็น
แล้วตัวเองก็ยังบ่รอดแล้ว
อืม ไปอยู่นำมันนั่นดีกว่าเนาะเฮาก็เฒ่าแล้วเนาะว่าอุทัยเพิ่นก็
อุ้ยเฒ่าแล้วบ่หับนะ
<laughs> อยากไปหันไปนี่พี่น้องเอ้ยเป็นผู้สาว
ไปหันไปนี่ก็บ่ว่าแล้วตัวเองก็บ่สบายจะได้ก็ต้องโตแต่พ่อไปแล้ว
แม่น อยู่นำเพิ่นนี่ หลายเดือนแล้วเนาะ ฮอดบ่สามเดือน
ฮอดปีแล้ว
อ่าถือว่าโอเคแล้วนี่ <laughs> ถ้าเป็นข้อยนี่ <laughs> สิเอาได้อยู่บ่ใครแต่ว่าเพิ่นติดนำเนาะแม่เนาะ แบบเพิ่นติด
อยู่ไสก็ได้ได้นั่นนะ
เออ แบบว่าเป็นคนที่อยู่นำไผก็ง่ายหั้นน่ะ
อยู่น้ำไผก็ง่ายนั่นแหละเมื่ออยู่หุ่นก็สบาย
อืม
จะว่ากินหมกม่วงย่างยายอยู่เท่านะผักวัน
อืม <laughs> ด้วย เจ็บพี่น้อยกินหยังก็พิษเนาะแบบนี้แหละ
นี่ยังกับพริก
อืม คิดว่าถ้าเพิ่นอยู่ในนี้ยินแต่เสียงเพิ่นอันนี้
อืม
อืม
ไปแล้วเอาไปให้ย่าเพิ่นอยู่บ้านจะขึ้นผมมาส่งให้
โดยเออเพิ่นอยู่บ้านจะขึ้นบ่หญ้านะ
อืม
อ๋อบ่ไกลปานใดเนาะ
ย่าเพิ่นอยู่บ้านจะขึ้น
โดย
แล้วแม่มาส่งให้มันนั่นเนี่ยจะเฮิงเติบเลยได้เดือนหนึ่งนะบอกเดือนปลายแหละ
อืม
ไม่ได้เลี้ยงเขาก็เมื่อยเลยเด้เฒ่าเลย
โดย อันในคันเพิ่น
จักว่าพัวขี่พัวเหนียว
ในคันเพิ่นบ่ได้อยู่บ่
เพิ่นไปโรงเรียนเล่นมีแต่เพิ่นสั่งว่าไปเอาไปตองมาแล้วมื้อแรกนี่เริ่มมา
เออ อ๋อโดยเพราะว่ามันก็เพื่อสิเฮ็ดแล้วเนาะใหญ่เติบได้พี่น้อง
อืมเพื่อสิแล้วบ่ได้แม่ง่ายได้แม่เอ้ยว่าถึงพาขออันขันหมากพร้อมเพิ่นว่า
อืม เราต้องหาซื้อใบตองเสร็จกันอยู่ <laughs> เสร็จกันอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็เลยว่าอัน มาและอุทัยเพิ่นโทรนำแล้วก็มาเลย อืม หาน้ำเข้าตู้เย็นก่อน
ไปหาพวกยาวๆเนี่ยขึ้นระบาวซื้อในผัดไทยเอ้ยบ่ยาวก็ได้
อืม เพิ่นเป็นคนเลือกได้พี่น้องเพราะว่าอันนี้บ่รู้จัก <laughs> เพิ่นเคยเฮ็ดน่ะ
ตัวหน้ายาวตัวสั่นอะไรเห็นได้ไหมมันตองอึด
อืม ใบตองยามนี่แบบมันเป็นยามแล้งเนี่ยเนาะมันเลยบ่ค่อยมี
มันบ่โป่งนี่เห็นบ่ได้เฮือนนี่ก็บ่ได้โป่งหามันบ่งาม
แม่นเลย บ่อยากมีคือแต่เก่าเนาะ
งามก็ตัดได้แต่เฮ็ดกล้วยมันก็พอได้อยู่
อืม
ทำพับไป
แต่เก่าแถวเตาถ่านก็งามเท่าใดใบตองอันกล้วยน้ำหั้นนะใหญ่เขียวอยู่บัดนี้เลยฝนมันเซาตกแล้วแห้งเบิดบ่งามเลย
บ่ต้องไว้น้ำประเทศบ่ได้ได้ลูกเอ้ย
เออมันต้องกล้วยทานีเนาะ
มีแต่กล้วยตานีเฮ็ดได้นะ
อืม มากับพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้มาด้นแหละพี่น้องตั้งแต่พอตู้เพิ่นเสียพู้นแหละไผก็คาเวียกช่วงนี้แฮ่งคักช่วงนี้ก็
ตั้งแต่
อืม
ผู้ตู้เพิ่นเสียแล้วก็
โดย
ร้านก็มาบ่สำบายบาดนี้ลุกบ่ได้ย่างบ่ได้
อืม
แล้วแม่ก็เอาไปอัน ปัวสิได้ก็บ่เศร้าแล้วเอาเมื่อบ้านนั้นหาปู่หาย่าเพิ่นอันนั้นเพิ่นเลยเอ้ยน้องเพิ่นแล้วก็ป้าเพิ่นอยู่พุ่นข่อยเมื่อยข่อยเอาบ่ไหวเลย
อืม เออเด็กน้อยแน่เนาะเฮาก็ได้
ข่อยก็โทมพอข่อยเลย
แม่นเฮาก็เอาโตสิบ่อันนั้นแหละ
อือ เอาโตสิบ่รอดแล้วข่อยว่าข่อยบ่เอาให้เลยลูกเจ้าข่อยเอามือให้ย่าเจ้าข่อยว่าเพิ่นก็มาแม่เพิ่นหั่น
<laughs> โดย อืม
มาก็ว่าแม่เบิ่งบ่จะดบดับบ่ดีเขาก็บ่ว่าหยังดอกข่อย เมื่อยนะเมื่อยน้ำลูกน้ำหลานเลยเลี้ยงผู้นั้นใหญ่มาต่อผู้นี้เลี้ยงผู้นี้ใหญ่มาต่อผู้นั้นโอ้มันก็เต็มที่เจ้าแล้ววะเบิ่นเถื่อเบิ่นแห้งเลยเฒ่าแล้ว
แม่น อายุหลายแล้วเนาะอายุหลายขึ้นนับมื้อ ไปบัดนี้เนาะมีแต่สิไปก่อนสวยเลย
เออไปซื้อนั่นพุ่นแล้วตลาดใหญ่พุ่นแล้วลูกเอ้ย
พักพากันไปก่อน อืมเดี๋ยวสิบ่ได้ <laughs> ไป อืมกินข้าวแล้วบ่เพิ่นน่ะ เนี่ย
บ่อยากกินตอนเช้า
เออเฉพาะหุ่นเฟียวตลอด <laughs> เป็นคนที่บ่กินข้าวเช้าอันนี้ก็บ่ยังบ่ทันกินแล้วมาเลย ขี่รถเข้ามาบัดเห็นเอื้อยโมในนอกทางเพิ่นไปขายถ่าน เพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยเข้ามาพี่อยู่บ่
เอาไม่เยอะ
เออ
เอามาให้ไม่
เอาเพิ่นขับก็ได้ ด้นๆพี่น้องจังได้เข้ามาเทื่อหนึ่งอันอ้ายพอมีเอาอันบัตรเชิญมาให้แล้วบ่ เออเออเพิ่นเฮ็ดเลยแต่ว่ายังบ่ทันเอามา เพราะว่าเพิ่นไปให้หลายหม้องพี่น้องเพื่อสิได้มาฮอด <laughs> ข้อยก็บ่ฮู้เลยบ่ได้ถือมาซ้ำ อื้องัวหลายๆรถเพิ่นไปส่งน้ำพี่น้อง เพิ่นขายน้ำเนาะ ขายน้ำเป็นแท่งหั้นแหละ เราเราขายน้ำแท่งเท่าใดก็
เราขายแท่งหา
เออแท่งห้าสิบพัน
คือแท่งหาคือแท่ง
อืม ไป มีแต่ดินทรายไปทางนี้เลยบ่ ไปทางนี้บ่ ไปก่อนพี่น้องบ้านนี้ ขับรถ <laughs> หมาเพิ่นบ่นี่นะ ดินทรายหลายๆเนาะยานพลาดกับวันนั้น โอ้ ทางออกก็สิมีแต่ป่าหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาไปนี่ซื้อแต่ใบตองก่อนบ่ เออคิดว่าซื้ออันดอกไม้เอามามันเหี่ยวเนาะ หาซื้อใบตองก่อนพี่น้อง เตรียมพร้อมไว้ เออ แม่นแหละดอกไม้น่ะมันก็คือสิหาง่ายกว่าใบตองอยู่ ใบตองน่ะหายากโพด หนทางออกก็สิเป็นป่าแบบนี้เลยเนาะ กำลังออกมาฮอดทางดีเนาะ ทางในเฮือนน่ะทางยากยากพี่น้อง ออกมาฮอดทางยางแล้ว รถก็เลยหลายหน่อยหนึ่ง ตอนเช้าเนาะ ไปตลาดใหญ่พี่น้องเดี๋ยวก็มีแต่ว่าพาไปเบิ่ง ไปเลือกใบตองเนาะเพราะว่ามันได้ยินเสียงลมหลายพี่น้องแบบในหนทางเนาะ รถหลายๆหน่อยหนึ่งยามเช้า มาฮอดในเมืองแล้วเนาะใกล้สิฮอดตลาดแล้วยังน้อยหนึ่ง อันนี้สิเป็นวงเวียนพาขวัญเนาะ แยกไปตลาดใหญ่ สิ เป็นตลาดอ่าในเมืองตลาดสวรรค์ใจ ค่ะ ตลาดหลักแปดแถวเฮือนแหละมันสิบ่มีเนาะแบบอันนี้เพิ่นสิขายเครื่องหลายอย่างเลย แบบอุปกรณ์อิหยังก็มีครบเลย รถก็หลายๆเนาะ ให้อุทัยเพิ่นขับพี่น้องน้องราตรีบ่ได้ขับ ตัดภาพมาตลาดเลยเนาะพี่น้องอยู่ทางใน <laughs> ทางนอกรถหลายโพดก็เลยบ่ได้เปิด พากันเลาะหาใบตอง ตัวนี้บ่ มันสั้นๆเนาะ
นั้นเศร้าสามมันหาสิบ
ให้เพิ่นเลือกพี่น้องกล้องก็อยากมึนๆหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> เบิ่งทางนี้ก่อน งามอยู่บ่ งามอยู่บ่ <laughs> เพราะว่าเฮาบ่ฮู้พี่น้องแบบบ่เคยเฮ็ดหั้นนะต้องเพิ่นเป็นคนเลือก เพิ่นกันว่าบ่าวเพิ่นนี่สิเป็นแบบหับเฮ็ดพาขวัญ อยู่สะหวันนะเขตเนาะอยู่ลาวเฮานี่แหละ
ได้แล้วตอนนี้ค่ะ
เฮาสิเอาไปเฮ็ดอันแบบพาขวัญหั้นนะได้บ่
เออสำนักสำนัก
อ๋อโดย
เอามาซื้อกับใคร
ว่าดอกไม้ก็งามนี่เนาะดอกไม้เจ้าขายโลเท่าใด อ๋อ
โต๊ะเขาไม่แม่จะถือต้องมาขายแล้ว
ตัวนี้บ่หรือตัวใด
ไปดีเลย มันมีต้มเบียดกับมะเมาเอา
ฮะ
เรามึงกันบอก
ไปรอมันก่อนก็ได้เดี๋ยวยังมาเบิ่ง หาเลาะเบิ่งก่อนเนาะมันบ่งาม เลาะเบิ่งหลายๆร้านเนาะ แถวนี้บ่มีบ่ออกไปนอกพู้นปะ บ่อยากงามเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นแบบใบตองสั้นหาผัดจากใดตัวยาวๆ ไปเฮ็ดมันจะงาม แถวนี้สิเป็นโซนเพิ่นขายแนวกินดิบเนาะขายแนวกินดิบขายผักอิหยังนี่แหละ อ้ากระปูก็หลาย
ซื้อร้ายก็รวมกันเอามาเยอะ เอาเยอะเลย โลเท่าไหร่
โลสิบแปดแม่
เกี้ยงหวานเด้อ
มันหวานแซ่บๆเลยมามามาแม่มาเลือกนี่
ใช่
เอาสามหน่วย เอาสี่หน่วยที่หาสี่ค่ะ เอาเมื่อเจ้าหัวมันหาหัวของแล้วอะไรจะเดี๋ยวจะจะลืมเงินหนู
ไปปั่นก็แซ่บปั่นกินเลย
แล้วก็ปั่นแล้วจะเอาตอนไปปั่น
ปั่นห่านมันมันแซ่บมันแล้วก็หวาน
สี่หน่วยหาสิบพัน เอายังแม่ เกี่ยงหวานป่ะแม่มามา สี่หน่วยหาสิบแม่สองหน่วยเท่าหา
ลองเอามาปั่นเบิ่งเนาะ บ่เคยกิน มาเลือกใบตองห่านเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> มันบ่มีไปหาเลาะเบิ่งกะ ใบตองอืดอืดยามนี้เนาะหาเลือกก็บ่มีซื้อหมากพร้าวพี่น้องกินนี่กะ เห็นเพิ่นเอามาขายแบบบ่แพงเนาะสี่หน่วยห้าสิบพันกีบพี่น้องสี่หน่วยห้าร้อยหนึ่ง บ่ฮอดร้อยซ้ำเนาะ ใบตองกะมัน มันสั่นโพดพี่น้องมันสั่นๆ ให้อุทัยเพิ่นเลือกเอา <laughs> ดอกไม้น่ะ ถามเบิ่งเนาะบ่าวเพิ่นก่อนพี่น้องเพราะว่ามันหลายดอกไม้นะ ดอกไม้ก็สิมีอยู่แถวเฮือนจ้ะ ตลาดใหญ่เนาะพี่น้องแบบป๊าคนนี่ยังหลาย
มาหาพัน
เพิ่นมาขายแบบ เครื่องยามเช้าเนาะตลาดเช้าอันนี้ค่ะ ยามประมาณสิบสองโมงนี่เพิ่นก็สิปิดแล้ว ได้จักมัดเลยตัวนี้ก็แม่นบ่ <laughs> เลือกเลือกเลือกจนนั้นเอาแบบงามๆ <laughs> ยากแต่ตัวยาวหั้นแหละพี่น้องมันก็ต้องมีตัวอันสั้นตัวยาวเนาะเอาไปเฮ็ดก็ได้ ได้จักมัดเลย เอาหลายเอาหลายบ่รุดให้แหน่บ่ รุดแล้วบ่ เออ เอาหลายเอาหลายมัดเนาะ ใบตองเพิ่นห่อนั่นน่ะหลายพี่น้องใบตองห่อส้มอิหยังน่ะจนบ่มีผู้ซื้อแต่ใบตองแบบงามๆนี่หายาก ดอกดาวเรืองเนาะอันนี้จักแม่นบ่เพิ่นสิเอิ้นดอกจั่งใด ดอกอันนี้หาหลายพี่น้องเฮาสิไปเหน็บคันมักเบงหรือว่าเฮ็ดผ้าขวัญอิหยังก็ได้เนาะมีสองสี ไผมักสีเหลืองก็เอาสีเหลืองเนาะสีเหลืองสิเป็นดอกแบบหุ่งงามหั้นนะ สีนี้ก็งาม สีเหลืองอ่อนเหลืองแก่ ให้อุทัยเพิ่นเลือกก่อน เฮาบ่เคยเฮ็ดและบ่รู้พี่น้องว่าเป็นจั่งใดเพิ่นนะรู้จักเพิ่นเคยเฮ็ดกับน้องบ่าวเพิ่น พอแล้วบ่
กูนึงบ่
ยังสิไปหาอยู่ดอกเพราะว่ามันอาจจะบ่พอเนาะเพราะว่ามันตัวยาวๆอิหยังเดะยังบ่มี
แสนหาสิบหาพัน
มันใส่ใบตองหลายเนาะ
มี
เบิ่งตัวนี้
สามแหนบเช้า
<laughs> สามแหนบซาว
ตัวคุณตัวตัวใหญ่คุณตัวตัวน้อยนี่ฮะ
ตัว เออ
เออเลือกมาคนมาทั้งหลุมคนมาลูกลูก
ตัวใหญ่ๆทางหลุมคนเบิ่งเลิศเพิ่นว่า หาก็ได้อันหันหนึ่งเนาะพี่น้องเลือกเอาเพราะว่ามันบ่งามก็เฮาก็บ่เอาเบิด สามมัดซาวตัวนี้ก็เบิดเบิดแสนปลายแล้วพี่น้อง ห่านนี่ก็ดอกไม้งามๆ
บ้านเขายังลายมัน
เออหมากเพชรอิหยังก็หลายหลายเนาะ
ยานางมีบ่ บ่มีแม่ มาไม่ได้ห้านนะนะเจ้าเรื่องคนได้แม่
งามบ่ อืมข่อยว่าทางในมันน่ะบ่โอเคเดะมันมันแบบน้อย มันงามแต่ข้างนอกแบบ ห่อซื่อๆข้างในมันก็น้อย เราเอาไปเฮ็ดอันนั้นได้อยู่ห่อส้มอิหยัง ไปหาอยู่ไสเนาะ ข้างในก็เบิดแหละ มีแต่อันอันน้อยๆเนาะพี่น้องเอ้ยเลือกหาก็ได้ เอาออกมาไว้อยู่รถเลยพี่น้องเนาะได้บ่หลายปานใด <laughs> ได้น้อยหนึ่งใบตองก็เนาะมันอยากอึด มันบ่อยากมีเลย ทางนี้ก็จักสิมีหรือบ่ อันดอกไม้น่ะเนาะบ่าวเพิ่นว่าสิซื้ออยู่ไสเกาะเรามีหม้องซื้อแล้ว อืม โอเคซะ ดอกไม้น่ะหาง่ายอยู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้หายากใบตองนี่ ไปเข้าไปเบิ่งอีกหน่อยหนึ่ง แม่นๆถ้าบ่มีก็จักหน่อยก็พากันเมือพี่น้อง มีแต่ว่าสิพากันกลับก่อนพี่น้องบาดนี้เนาะมาถ้าอุทัยเพิ่นซื้อน้ำเนาะ บ่มีอะไรพี่น้องใบตองก็ได้แต่บ่หลายเนาะไปหาหม่องใหม่ ไปถามเบิ่งเอาบ่าวเพิ่นก่อนเพราะว่ามันเบิด มันอึดพี่น้องยามนี่ บ่ค่อยมีเนาะมาเลาะหาก็ได้ โดยมีแต่ว่าสิขอเมื่อก่อนบาดนี้เนาะอ่ะสบายดีเด้ออุทัยเด้อ <laughs> โดยเอาพี่น้องลาไปก่อนบาดนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี